แล้วเราจะเปิดชื่อรายการว่ายังไงเนี่ย
ชื่ออะไรดี
อ่ะจอดก่อน ชื่อรายการอะไรดี
รายการสามหนุ่มมุ่งเที่ยว
ไปเที่ยวคนเดียวไม่ได้
ทำไม
ชื่อรายการเที่ยวคนเดียวไม่ได้
อ๋อ
พูดพร้อมกันครับ เที่ยวคนเดียวไม่ได้
ไปเที่ยวคนเดียวไม่ได้ เย่
Morning ทุกคนกับเช้าวันนี้นะครับ 7:34 สิงหาตื่นมาเพราะว่าอยากไปมี plan อยากไปคลองบางหลวง อยากไปถ่ายรูปอยากไปอะไรแต่ว่าไปคนเดียวมันก็เปื่อยๆอยู่นะครับ ก็เลยจะชวนแบบศิลปินหน้าใหม่ใน RS สิงหาก็น่าจะชวนพี่ๆทั้งสองคนในกลุ่มคือพี่ฟรองและพี่เจมส์ไปแล้วไปอาบน้ำก่อน
A few moments later.
เราก็จะไปไหนกันนะครับ
เราจะไปไอคอนสยาม
อ๋อไอคอนสยามใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราไปกินข้าวแบบบรรยากาศในน้ำ
ริมน้ำเจ้าพระยา
กินในน้ำเลยเหรอ
เอาโทษ
แปลกๆไหม
กินริมน้ำ
ริมน้ำสิงหานี่ทางไปไอคอนสยามเหรอแปลกๆนะ
ฮะ
นี่ทางไปไอคอนสยามเหรอครับ
นี่แหละพี่ โอ้แต่ทำไมผมจะไม่รู้ที่คนกรุงเทพนะเนี่ย
อันนี้คือมาผิดทางปะเนี่ย
ไม่ผิดพี่ตรงไหนบรมราชชนนีเห็นไหมก็นี่ใกล้ไอคอนมากสิเมื่อก่อนผมนี่พ่อผมอยู่สนนี่ปิ่นเกล้า
อ๋อพ่อเป็นตำรวจ
เป็นโจรติดคุกอยู่ นี่
อ๋อ
แล้วพ่อผมอยู่สถานีตำรวจจริง
โอ้อยู่นครบาล
ๆนี่เตรียมเงินมาแล้ว
เตรียมเงินมาทำไม
ประกัน
คุณดูตื่นเต้นกับแม่น้ำเจ้าพระยานะ
คุณจะเห็นคลอง
ตอนเนี้ยขับมายังไม่เจอคลองไม่เจอน้ำไม่เจออะไรสักแอะ
ไอคอนสยามมีคลอง
เอ้ยไม่ใช่แม่น้ำ
มันไม่เห็นตึก
ไอคอนมันต้องเป็น
ไอคอนมันตึกมันบังหมดพี่
ใช่เหรอ
มันไม่เห็น
โดนหลอกกันที่ไหนมาเนี่ย
นี่เอาจริงๆไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม ตั้งแต่ขึ้นรถไปเลยครับ
ใช่เพราะว่าพี่นั่งอย่าง
ทุกคนมีโทรศัพท์เนาะ
มี Google ไหม
มี Google เนาะ พี่ไอคอนตรงไหนอะไอคอนอยู่ไหน
ถามใครอะ
คอนตอนบ่ายสอง
ไหนบ่ายสองแล้วนี่เที่ยงอยู่เลย ถามครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนี่คุณไม่รู้อะไรกันบ้างเลยเหรอครับ
ต่อไปไอคอน
ยังจะไอคอน ผมพาพวกคุณมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์ที่คลองบางหลวงเขาบอกว่า
คลองบางหลวง
คลองบางหลวง
ไม่มีไอคอน
ผมบอกเลยนะ ทุกวันนี้เราต้องเที่ยวแบบซอฟต์พาวเวอร์วันนี้ผมพามาที่นี่เพราะว่าเขาบอกว่าที่คลองบางน้ำกร่อย
บัวบางหลวงบางหลวงบางหลวง
นั่นแหละคลองบางหลวงเนี่ยเขาบอกว่ามีกิจกรรมให้พวกเราทำแบบชิคๆแล้วก็แบบมีอาหารกินแล้วก็มาถ่ายรูป slow life ที่สำคัญคือเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ อยู่ที่บ้านพึ่งศิลป์นะครับ
ก็คือเดินตรงมานิดนึงนะมันไม่ไกลจากบ้านศิลปะครับ
ไม่ไกลไม่ไกลแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรทำร้อยลูกปัด นี่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดช่วงตอนน้องสาวปิดเทอมอะค่ะแบบไม่มีอะไรทำเปิดมาประมาณครึ่งปีค่ะ
อ๋อนี่คือแบบทำในครอบครัว
ใช่
ใช่ไหมครับอ๋อคือแบบคิดเองทำเอง
ใช่ค่ะจะเป็นน้องสาว
แล้วคือทุกอย่างอ่ะมันต้องยังไงอะครับ เหมือนสมมุติว่าผมอยากร้อยลูกปัด
ร้อยลูกปัด
ต้องทำยังไงต้องเอาอะไรก่อน
แล้วลูกค้าคือลูกค้าต้องชำระเงินก่อนค่ะเราถึงจะให้เป็นอุปกรณ์ไปจะเป็นตัวฐานกับพวกเส้นเอ็นอย่างเงี้ย
อ่าอุ้ยรีบหาแฟนพาแฟนมาดีกว่า
อุ้ยอยากมีแฟนนะอยากมีแฟน
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวงั้นเราร้อยเป็นลูกปัดแล้วกัน
ได้ครับ
เนาะครับ ต้องชำระเงินตรงไหนครับ
ด้านนี้เลย
โอเค ได้ครับ
ครับ
เอาละฮะ ตอนนี้เราได้แบบอุปกรณ์มาแล้วสิงหาทำสร้อยพี่ทำอะไร
สร้อย
ทำสร้อยข้อมือครับ
แล้วนี่คุณทำอะไร
ของผมทำสร้อยครับ
โอเค
สร้อยอะไร
สร้อยเหม็นสร้อยเหม็น
เสี่ยว
หยอกนะครับทุกคนสร้อยข้อมือนะครับ เย้
ไปนะครับ
คือตรงนี้คือบุฟเฟ่ต์หยิบอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
หยิบได้หมดเลยถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดแล้วก็ค่อยเอามาคืนที่เดิม
ทุกคนคือ อ๋อตรงนี้คือลูกปัดบุฟเฟ่ต์นะครับทุกคน เจมอยากได้สไตล์แบบ น่ารักน่ารักแล้วก็มีชื่อตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
เป็นวินเทจวินเทจหน่อยแต่ว่าก็แบบแอบมีความน่ารัก
อ่า
แล้วก็จะใส่แบบหัวใจ เหมือนที่ผมกำลังที่จะบอก FC ทุกคนว่า
ว่า
ทุกคนคือหัวใจของผม
ของผมก็น่าจะ เลือกผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้
เออ unisex unisex
ตอนนี้เราได้ ลูกปัด
เป็น
สิงหาเป็นสร้อยเป็นลูกปัดแบบน่ารักน่ารัก
ลูกปัดใช่ไหมครับ
ตอนแรกวินเทจแหละแต่ตอนนี้ไม่น่าจะใช่แล้ว
ก็จะเป็น material ที่แบบเป็นหินหินนะครับออกแนวแบบวินเทจวินเทจนิดนึงครับ
ตรง หินหินหยิงหยาง
เอาเป็นว่าอย่าพูดเลยดีกว่า
แล้วทำครั้งแรกด้วยนะ ก็จะแบบว่า
ของพี่สิงหายาว
สั่น
อยากรู้สามคนนี้มารู้จักกันได้ยังไง
จริง ๆ แล้วเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ แต่ว่าพอเข้ามาในไอเราก็รู้จักกันเลย
ๆใช่ ใช่
แปลกนะอุ้ย
เข้ามาออดิชั่นที่ไอเจมเข้ามาคนแรกนะครับ แล้วก็ฟองก็ตามมา แล้วก็สิงหา
คือ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้Rsaimของเรากำลัง comeback กำลังกลับมาอย่างเต็มตัวในเรื่องของศิลปินนะครับ
yeah
แล้วก็ คือกลับมาทำทุกรูปแบบ feel กามิกาเซ่ก็มีก็คือ Brick Entertainment แล้วก็
Break Entertainment
feel แบบ Rsaim boy girl group แล้วก็เป็น feel แบบศิลปินเดี่ยวก็มีนะครับ ซึ่งของพวกเราเนี่ยเป็นกรุ๊ป
ครับ
เขาจะเอาไปร้องเพลงหรือเอาไปเล่นตลกถามเขาหรือยัง
เขาบอกว่าน่าจะเอาไปร้องเพลง
ใช่ครับ เพราะว่าพวกเรามาขายหล่อกันก็จะต้องร้องเพลง
แต่เราก็แม่งสื่อไปทางตลกตลอดเลย
ใช่
ถามว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเหรอ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเซอร์ไพรส์มาดีกว่านะครับ
รูตันเหรอ
ต้องเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เลือกมาผิดอันเลย
และที่สำคัญที่สุดคือถามว่ามารู้จักกันได้ยังไง ก็เนี่ยแหละครับ จากการแบบไป trainee ไปเรียนเต้นเรียนร้องด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ อยู่ด้วยกันมา2-3 เดือนแล้วเนาะ
ก็ผมว่าเคมีเราเข้ากันนะ เราเข้ากันเราแบบเรามีคนพูดไปเรื่อยแล้วหนึ่งคน
อืม ใครครับ ไม่ใช่ผมแน่นอน
นี่ไง
เพราะว่าผมเป็นคนที่พูดคมครับ
อยากฝากทุกคนติดตามนะครับผมกับ
เชื่อยังความเชื่อยัง
Rsaim
สร้อยคอฝีมือสิงหาอะไรครับพี่ผูกให้หน่อยนะครับ
อันนี้วัดมาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้วัดเลยครับแต่ขอแบบตึงๆหน่อยได้ไหม
ความยาวเท่านี้
ใช่ใช่ครับ
ของผมก็เสร็จแล้วนะครับ
นี่พี่เขากำลังมัดให้ นี่
ที่จริง ๆ ของเราสองคนสามารถใส่ match กันได้เลยนะ
เจเสร็จแล้วครับ เป็นไง มีชื่อเจมด้วย
ของพี่เจมส์น่ากินสุดมาแล้ว
อันนี้ของผมครับ
มาเดิมก่อน
โอ้โห
นี่ฝีมือตัวเองฮะ
ว่าละครับ
ภูมิใจมาก
ครับ
ใครจะได้ไปครอบครองนะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านอะไรนะ หอยคลองบางหลวง คือตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับตลาดต้องชมด้วยนะครับ ระหว่างทางที่เดินเข้ามาก็มีของกินเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้เราก็มานั่งกินกันเป็นกิจจลักษณะดีกว่า พี่ฟองสั่งอะไรมา
ของพี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็มีน้ำตกมีคือมีทุกอย่างเป็นเหมือนอาหารฟิวชั่น คือแล้วแต่ว่าเราอยากจะกินอะไรผัดไทยหอยทอดมีหมดนะครับ แล้วก็อาหารก็น่าจะถูกปากหลาย ๆ คนนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างมีความสุขไหมครับคุณเจมส์
ให้หน้าพี่อินบรรยาย
ไม่มีความสุขแล้วกัน
มีความสุขมีความสุขดิมีความสุข
อ๋อโทษมีความสุขนะ
ใช่ครับ
วันนี้คิดว่าวันนี้มีประโยชน์ไหมกับการมา
ครับ
พี่พงษ์คิดว่ายังไง
สนุกดีครับวันนี้แล้วก็แบบได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ แล้วก็อะไรอย่าง
ยังไงอ่ะ
ก็ได้รู้ไงว่าแบบเราได้
ที่มา
ว่าแบบที่ไปที่มาว่าถึงทำไมถึงเป็นคลองบางหลวงแล้วก็ได้ไปไหว้พระด้วย แล้วก็ได้ทำกิจกรรมนะครับ
เพราะงั้นมีครอบครัวมีคนที่คุณรักคุณพามาเลย
ครับ
พามาทำกิจกรรมดีๆ พามาทานอาหารอร่อย ที่สำคัญดื่มด่ำกับบรรยากาศมีความสุขมากๆนะครับ มีคำคมอยากจะฝากไหมเอาสักหนึ่งคำคม
ครับ รักไม่ต้องมากแต่รักตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
นี่เขาไปเรียนสัมผัสกลอนมาจากไหนคำคมจากพี่ฟองครับ
มีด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 
EP หน้าเราจะไปกันที่ไหนนะครับ ฝากไว้ด้วย ติดตามพวกเราเที่ยวคนเดียวไม่ได้นะครับ
ใช่ครับผม
ฝากช่องทางของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง
TikTok
ทางช่อง
มีไหมยูทูบ
เราจะขึ้นไปให้ตรงนี้
เดี๋ยวขึ้นให้
ข้างล่าง
ลำบากคนตัดต่อมาก
ไม่เป็นไร
แล้วใครตัด นี่ ฝากไว้ด้วยครับ
บ๊ายบายครับ